เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยามาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ ปี ศูนย์แปด ครับ ปี สองพันแปด เครื่องเกียร์ดีครับคันนี้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย cc นะครับ ใช้น้ำมันล้วน ก็ลงเครื่องมาใหม่นะครับ ก็ไปใช้กันได้อีกยาวครับ เครื่องน้ำมันล้วน เครื่องตัวนี้ไม่เคยแก๊ส ใช้กันอีกยาวเลย คุ้มๆ ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สำหรับท่านที่หารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้คุ้มนะครับ ราคาก็ไม่แพง ตัวรถก็ยังสวยครับ รูปทรงสวยงาม ความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบาย แอร์เย็นเพลงเพราะ มีตำหนิก็คือกันชนหน้าด้านล่างครับ มีแตกตามรูปนะครับ มีแตกด้านล่างตามรูปนะครับ ตามนี้ครับ ไม่เยอะครับ ไม่เยอะ ไปเปลี่ยนกันชน ก็เราทำสีด้วยอะไรด้วยก็สองสามพันนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ขับใช้งานได้สบาย ภายในยังสวยสมบูรณ์ เบาะหนังไม่ขาด เกียร์ธรรมดาเข้าครบทุกเกียร์ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แอร์เย็นเพลงเพราะ ช่วงล่างแน่น เลี้ยวไม่ดัง เล่มเอกสารชุดโอนครบ พร้อมใช้ได้เลย สวยๆครับ บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถราคาเบาๆ ให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้มีภาพคลิปใหม่ๆครับ รถถูกๆให้เลือกซื้อกันทุกวัน ห้องเครื่องสะอาดครับ สะอาด ตัวเครื่องสวยๆเลยครับ ลงใหม่ หนึ่งพันแปดร้อย cc ขาหน้าบางๆ เล่มครบ คันนี้อยู่ราชบุรีครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ